สวัสดีครับ ผมนายภูรินทร์ ยุติธรรม มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/12เลขที่ 19 นะครับ วันนี้จะมาพูดหัวข้อเรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ความเป็นมาของการปฏิรูปการปกครองและการตั้งสภาสองสภานะครับ 1. สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาคเป็นผู้บริหารบ้านเมือง เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในสกุลบุนนาคของสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการเมืองการปกครองของสยามนะครับ เป็นคนสุดท้ายที่ดำรงตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยา 2. กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญมีอำนาจด้านกำลังทหารนะครับ เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นกรมพระราชวังบวรพระองค์สุดท้าย เพราะหลังจากพระองค์ทิวงคตหรือสวรรคตนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล และทรงสถาปนาตำแหน่งสยามมงกุฎราชกุมารขึ้นมาแทนนะครับ 3. ไพร่ส่วนพระองค์ บรรดาขุนนางและเจ้านายคุมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทั้ง3คนที่กล่าวมาทำให้พระราชอำนาจของคิงไม่มั่นคง รัชกาลที่ 5 จึงปฏิรูปตั้งแต่หลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่ 2 โดยตั้งขึ้น2สภา 1. สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน 2. สภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์นะครับ สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินนะครับ มีอำนาจหน้าที่ถวายคำปรึกษาและความคิดเห็นต่างๆด้านนิติบัญญัติ ประชุมปรึกษาข้อราชการและออกพระราชกำหนดกฎหมายตามพระบรมราชโองการ หรืออาจจะกราบบังคมทูลเสนอความคิดเห็นในการออกกฎหมายใหม่ ผลงานที่สำคัญนะครับ การตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย ประกาศเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2417 เพื่อกำหนดค่าตัวลูกทาสให้สูงสุดตอนเป็นเด็ก แล้วมีค่าตัวลดลงจนทุกปีจนหมดหลุดพ้นเป็นไทนะครับ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2418 พระราชบัญญัติจัดตั้งหอรัฐากรพิพัฒน์ โดยมีพระราชกำหนดให้หน่วยงานราชการส่งเงินรายได้แผ่นดินเข้าหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับ การตราพระราชบัญญัติพระคลังมหาสมบัติและการปฏิรูปทางด้านตุลาการ ต่อมาเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเข้มแข็งมากขึ้น สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จึงหมดความสำคัญลงเนื่องจากไม่กล้าถวายความคิดเห็นในข้อกฎหมาย อาจเป็นเพราะความขาดความรู้ความสามารถหรือไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็นซึ่งไม่ใช่ลักษณะที่เคยทำมาก่อน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเลิกสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติรัฐมนตรี ในสมัยรัตนโกสินทร์ศก 113 ขึ้นในปีพุทธศักราช 2437 เพื่อจัดตั้งรัฐมนตรีสภาให้มีรัฐมนตรีทำหน้าที่ถวายคำปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบและการแก้ไขกฎหมายเก่าและกฎหมายใหม่ 2 นะครับ สภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์ มีหน้าที่ถวายคำปรึกษาส่วนพระองค์ สืบสวนข้อเท็จจริงในราชการต่างๆ เพื่อกราบบังคมทูลและถวายความเห็นให้ทรงทราบ สอดส่องเหตุการณ์สำคัญในบ้านเมือง รวมไปถึงการชำระความฎีกาที่มีผู้นำมาถวายให้ Privy Council หรือสภาที่ปรึกษาในพระองค์นะครับ เป็นสภาที่ปรึกษาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้แต่งตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2417 ตามพระราชบัญญัติ Privy Council พุทธศักราช 2417 นะครับ ประกอบด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จำนวน 49 คน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2430 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แต่งตั้งสภาที่ปรึกษาในพระองค์เพิ่มอีก 42 คน ในปีพุทธศักราช 2437 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการปกครองและโปรดเกล้าให้เปลี่ยนสภาที่ปรึกษาในพระองค์เป็นองคมนตรีสภาขึ้นมาแทนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์ ครองปัญญา ม.6/12 เลขที่ 7 ค่ะ สาเหตุการปฏิรูปบ้านเมือง รัชกาลที่ 5 ได้ทำการปฏิรูปปกครองแบบครั้งใหญ่ในด้านเศรษฐกิจสังคมและอื่น ๆ โดยสาเหตุได้แบ่งเป็น 2 สาเหตุ คือ 1. มูลเหตุภายใน โดยทรงพิจารณาเห็นว่าการปกครองแบบเดิมทำให้ประเทศดูเป็นประเทศที่ล้าหลังล้าสมัย ไม่เหมาะสมกับสภาพการปกครองและทางสังคม เลยได้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้ดูเป็นประเทศที่มีการพัฒนา 2. มูลเหตุภายนอก คือการพิจารณาลงความเห็นว่า หากไม่มีการปฏิรูปการปกครองอาจจะทำให้ประเทศดูเป็นประเทศที่ด้อยการพัฒนาและอาจทำอันตรายต่อเอกราชของชาติ ทำให้ดูเป็นประเทศที่ไม่มีการพัฒนาไร้ระเบียบในการจัดการปกครอง ต่อมาการพัฒนาของประเทศที่รัชกาลที่ 5 ได้ทำการพัฒนา คือการปฏิรูปบ้านเมืองแบบใหม่ เพื่อที่ทำให้ประเทศดูเป็นประเทศที่พัฒนา ไม่โดนดูถูกว่าเป็นประเทศที่ล้าสมัย และการปฏิรูปนี้ได้มีการแบ่งออกเป็น 2 ระยะ ระยะแรก รัชกาลที่ 5 ได้ทรงแต่งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและสภาปรึกษาในพระองค์ เพื่อที่จะได้ตั้งกฎหมายและยกเลิกประเพณีต่างๆ จึงได้มีการตั้งสองสภานี้ขึ้น ต่อมาการปฏิรูปประเทศระยะหลัง ได้ตระหนักถึงอันตรายจากการล่าอาณานิคมประเทศตะวันตก เพราะได้เห็นว่าการปกครองล้าสมัยไม่สอดคล้องกับความเจริญของบ้านเมือง จึงได้ทำการปฏิรูปบ้านเมืองโดยจัดหน่วยงานปกครองออกเป็น 12 หน่วยงาน ซึ่งรัชกาลที่ 5 ได้ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาไว้เพื่อช่วยในการบริหารข้าราชการแผ่นดิน ซึ่งประกอบด้วยขุนนางและราชการทั้งหมดเป็นสมาชิกจำนวน 12 คน ที่มีหน้าที่ในพวกถวายคำปรึกษาข้าราชการแผ่นดินและแด่พระมหากษัตริย์
สวัสดีค่ะ ศิโรธร พงษ์โกศล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/12 เลขที่ 26 การปฏิรูปการปกครองส่วนกลางก่อนที่จะมีการปฏิรูปปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 เมืองไทยมีการปกครองรูปแบบ ในกรุงศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระไตรโลกนาถได้ปรับปรุงจัดแบ่งการปกครองเป็นเสนาบดี 6 ตำแหน่ง อัครเสนาบดี 2 ตำแหน่ง และเสนาบดี 4 ตำแหน่ง รัชกาลที่ 5 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปจากเดิมเป็น 12 กระทรวง และต่อมาทรงเห็นว่าในกระทรวงต่างๆยังซับซ้อนปะปนกันอยู่ จึงปรับปรุงแก้ไขใหม่เป็น 10 กระทรวง หน้าที่ของกระทรวง 1 กระทรวงมหาดไทยบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือและประเทศลาวประเทศลาด 2 กระทรวงกลาโหมบังคับบัญชาหัวเมืองปักใต้ตะวันตกตะวันออกและประเทศมาลายูประเทศลาด 3 กระทรวงนครบาล บังคับบัญชาการ รักษาพระนครและการปกครองมณฑลกรุงเทพ 4 กระทรวงวังดูแลพระราชวังเกี่ยวกับกิจการเกี่ยวกับต่างประเทศโดยเฉพาะ กระทรวงต่างประเทศดูแลเกี่ยวกับต่างประเทศโดยเฉพาะ และกระทรวงคลังมหาสมบัติดูแลเกี่ยวกับภาษีอากรเงินรายรับรายจ่ายของแผ่นดิน กระทรวงโยธาธิการดูแลการก่อสร้างขุดคลองไปรษณีย์โทรเลขรถไฟและการช่างทั่วไป กระทรวงยุติธรรมบังคับบัญชาด้านศาลทั่วอาณาจักร และกระทรวงองค์ธรรมการดูแลเกี่ยวกับพระสงฆ์โรงเรียนและโรงพยาบาลทั่วราชอาณาจักร สุดท้ายกระทรวงเกษตรการดูแลด้านการเพาะปลูกการค้าขายป่าไม้และเหมืองแร่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศ ปฐมภาค ม.6/12 เลขที่ 27 การปฏิรูปส่วนภูมิภาคได้มีการจัดการยกเลิกเมืองชั้นเอก ชั้นโท ชั้นตรี และชั้นจัตวา และได้เปลี่ยนการปกครอง ด้วยการรวมหัวเมืองหลายเมือง เข้าด้วยกัน เป็นมณฑล และได้แบ่งเขตการปกครองเป็นจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ตามลำดับ ต่อมาการปกครองแบบเทศาภิบาล คือรัฐบาลทำการปกครองเมืองตั้งแต่ชั้นต่ำสุด ถึงชั้นสูงสุด อย่างเช่น พลเมืองมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ใหญ่บ้าน กำนันของตำบล และนายอำเภอ เป็นต้นค่ะ และการปกครองท้องที่ เป็นลักษณะการปกครองท้องถิ่นสำหรับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน การปรับปรุงการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีการเริ่มสุขาภิบาลเพื่อทดลองให้ประชาชนรู้จักในการปกครองระดับท้องถิ่น นอกจากการปรับปรุงการปกครอง ทั้งส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นแล้ว ยังเห็นความสำคัญของระบบสภาที่ปรึกษา ดังนั้น พระองค์ได้ทรงจัดตั้งองคมนตรีสภา การปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 ด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศอย่างกว้างขวาง จนส่งผลให้เกิดการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจดังนี้ 1. การปรับตัวให้ทันสมัยตามแบบตะวันตกเพื่อให้หลุดพ้นจากการคุกคามจากประเทศตะวันตก ด้วยเหตุผลว่าเป็นประเทศที่มีความล้าหลัง ดังนั้นในการปฏิรูปบ้านเมือง ให้มีความทันสมัยจึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุนเป็นอย่างมาก 2. มีการปฏิรูปการคลังเนื่องด้วยปัญหาทางการคลังที่มีผล ส่งผลต่อการปฏิรูปทางด้านอื่น ๆ และปัญหาเรื่องความล้าสมัยไม่สามารถตรวจสอบได้ของการคลัง ดังนั้น จึงมีความจำเป็นที่ต้องปฏิรูป โดยมีการจัดตั้งหอรัฐกรพิพัฒน์ ซึ่งเป็นที่เก็บรวบรวมพระราชทรัพย์ เป็นที่รวมงานการภาษีอากร และแจกจ่ายภาษีนั้นไปยังกรมกองต่างๆ มีการจัดทำงบประมาณ การแยกพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และส่วนของแผ่นดิน มีการปฏิรูประบบเงินตรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปุญญิศา ภู่ประคำ เลขที่ 9 การปฏิรูปด้านสังคม สถานภาพทางด้านสังคมไทยก่อนการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ 5 ประกอบด้วย 1 พระมหากษัตริย์ ทรงมีฐานะประดุจดั่งเทวราชา ธรรมราชา และพุทธราชาผสมผสานกันไปดังนี้ 1. เทวราชคตินี้ถือกันว่า พระมหากษัตริย์ทรงดำรงฐานเป็นสมบัติเทพตามคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ยึดถือกันมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา 2. ธรรมราชาคตินี้ถือกันว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นธรรมราชา 1.3 พุทธราชาคตินี้สืบทอดมาจากความเป็นธรรมราชาของพระมหากษัตริย์ ถ้าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดทรงประพฤติปฏิทศพิธยธรรมจักรพรรดิ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ พระบรมวงศานุวงศ์ล้วนแต่เป็นพระญาติวงศ์ของพระมหากษัตริย์ ซึ่งตำแหน่งของพระบรมวงศานุวงศ์แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สกุลยศและอิสรยศ สกุลยศคือสิ่งที่แสดงถึงความเป็นผู้สืบสายเลือดของความเป็นเจ้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปด้านต่างๆให้ทันสมัยขึ้น ผลสรุป ผลของการปฏิรูป การเมืองการปกครองในสมัยรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งเดียวกันในราชอาณาจักร ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นรัฐเดียวทั้งนี้ เป็นผลคือจากการปกครองส่วนภูมิภาคในปริมณฑลเทศาภิบาล รัฐบาลไทยสามารถขยายอำนาจเข้าควบคุมพื้นที่ภายในราชอาณาจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับภูรินทร์เลขที่19นะครับ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดหลังจากปฏิรูปนะครับ การเลิกทาส ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ประมาณว่า ไทยมีทาสเป็นจำนวนกว่า1 ใน 3ของพลเมืองของประเทศ เพราะเหตุว่าพ่อแม่เป็นทาสแล้ว ลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นทาสก็จะตกเป็นทาสต่อไปอีกเรื่อยๆ ทาสนั้นจะต้องหาเงินมาไถ่ตัวเอง มิฉะนั้นแล้วก็จะต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต เพราะตามกฎหมายถือว่ายังมีค่าตัวอยู่ การเลิกไพร่นะครับ ขนบไพร่นี้บังคับให้ราษฎรอายุตั้งแต่ 15-16 ปี จนถึงปี 70 ปีนะครับ ต้องทำงานรับใช้หรือส่งส่วยให้แก่ชนชั้นปกครอง แบ่งออกเป็นไพร่หลวง ไพร่สม และไพร่ส่วย ไพร่มีกำหนดรับราชการเดือนเว้นเดือน ในสมัยอยุธยาปีละ 6 เดือน ลดลงมาเหลือปีละ 4 เดือนในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 และเหลือ 3 เดือนในรัชสมัยที่ 2 หากไม่รับราชการก็ต้องจ่ายค่าราชการเดือนละ 6 บาท สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาคนะครับ กราบทูลเสนอความเห็นว่าควรให้ราษฎรเสียค่าราชการปีละ 6 บาทโดยเท่ากัน และให้งดการเกณฑ์แรงชั่วคราวใช้วิธีการจ้างแทนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ